ครับวันนี้กับผม The Beast Casting นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Rov นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นฮายาเตะนะครับฝึกซ้อมก่อนที่ skin ผีตาโขนจะเข้านะผมไม่รู้ว่า skin ผีตาโขนมันจะ เป็น skin ฟรีหรือเสียตังค์เอาเป็นว่าเรามาซ้อมเล่นกันก่อนดีกว่าครับนะถ้าเป็น skin ฟรีก็จะเอามารีวิวให้ดูแล้วกัน <laughs> เสียตังค์กูไม่รีวิวหรอกกูไม่มีตังค์เติมนะ เรามายืนเลน Dark Slayer เพราะผมอยากเจอฟลอเรนติโน่ครับผมเคยเอา ไม่ต้องเอาเลยเพื่อนไปยืนเลนนั้นเลย เลย ฟลอเรนติโน่มันเป็นตัวที่ต้องวิ่งเข้ามาจ้วงเราระยะใกล้ครับเราอยู่ตีไกลเราได้เปรียบมันนะเราจะไม่ยอมแพ้มันเด็ดขาดนะ ปอแปะปอแปะนิดหน่อยครับตอดตอดไปครับอ๋อปลาดอกไม้ว่าวแบบนี้ได้เวลาเข้าแล้วพี่น้องครับตัดตัดตัดตาโถ่เอ้ย damage เบาเหลือเกิน ลาดนกมันยังไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับกดมันไปก่อน <coughs> เรา1-1ไหวครับ ถ้าเราไม่โดนเล่นแบบ combo ระยะใกล้มันนะ นั่นไงมันใช้ดอกไม้เสร็จแล้วอ้าวขนาดโอ้โหชิบหายแล้ว เราจะเอายังไงเนี่ยฟลอเรนติโน่มันก็รู้ด้วยว่ามันแพ้ทางเราแล้วมันก็พยายามไม่เข้ามาใกล้เรา เนี่ยฟลอเรนติโน่มันรู้ว่ามันแพ้เรา ต้องระวังยอนด้วยไม่รู้ยอนจะโผล่มาตอนไหน รู้สึกว่าเลนล่างจะยากอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับฟลอเรนติโน่ถ้ามันเล่น safe อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ทูๆไทยๆไปก่อน อยากเจอฟลอเรนติโน่ห้าวๆมา fight กับฮายาเตะระยะนี้จังเลย เอาแบบโบ๊ะบะไปเลยอ่ะ เตอนี่รอมันมาตีนกสิThe best ไม่มาว่ะ โถ่เอ้ย แต่ว่าเหมือนจะเห็นพ่อมดวิ่งขึ้นมาข้างบนครับไอ้อิกนิสมันกำลังมา เราต้องรีบเคลียร์ creep แล้ววิ่งกลับครับ เพราะผมไม่รู้ว่าย้อนจะโผล่มาจากเลนไหนซึ่งไม่เห็นเลยนะแต่เลนล่างกูยางใจเย็น ย้อนอยู่กลางครับ พ่อมดหายพ่อมดก็อยู่กลางได้ ทำไมเข้าในพุ่มแล้วมันอ๋อมีจริงๆด้วย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้เส้นข้างล่างใต้เท้ามันขึ้นนะผมก็เลยถอยออกมาก่อนดีนะมันไม่จ้วงหน้าเอาเว้ยแม่งเอ้ยมาจนได้เวียน ไม่เป็นไรฮะให้มันไปครับ เราเล่นใจเย็นเอาครับ สวัสดีฟลอเรนติโน โอ้โห ได้อยู่นะเพื่อนได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้ยกดวิ่งไปเลยอดเลยทีนี้ อ่ะตีช่วยแวนหน่อยมันค่อยไปเสร็จเร็วๆนะ ไม่ได้จะล้านมันครับตีช่วยเฉยๆ ต่อแตะต่อแตะต่อแตะแน่มันมีเคียวว่ะเราไม่มี คือผม เอาพลังแฝงสีฟ้ามานี่คือเป็นพลังแฝงลด cooldown skill Challenger นะ วิแจกกันแบบนี้ late game เราจะไหวไหมเนี่ยไม่ได้โดนไวโอเลตยิงหน้าหันทีเดียวเลยนะไม่ดีนะ ตัวล้วงเราก็ไม่มีซะด้วยสิ ต้องหวังแวนเกิดเท่านั้น นี่เจ็บเจ็บไปดีเจ็บไปดีอโดอโดอโดอุ้ยมัน ulti หนีว่ะเอ้ยใคร ulti cooldown เร็วกันมันน่าจะมันมั้ง ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้เล่น2ตัวนี้เท่าไหร่ ทั้งฟอร์เรนทั้งฮายาเตะเลยไม่ค่อยได้เล่น ฮายาเตะนี่คือเห็น skin เท่เฉยก็เอามาฝึกไว้นะครับ วาเลนติโน่มันจะเข้ามาดักลาด buff เราเมื่อกี้แต่มันก็ลาดไม่ทันนะไม่รู้มันอะไรของมัน สวัสดีฟลอเรนติโน่อ้าวไม่อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงยอนเดี๋ยว ได้ยินเสียงยอนเฮ้อมาตั้งแต่เลนล่างคืออะไรเนี่ย ตกใจหมดนึกว่ายอนอยู่นี่ ฟลอเรนติโน่หายอยู่ไหนเพื่อน ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ให้กลับเว้ย ไปกลับไปไกลนู่น ไอพ่อมดหายวะ อ้าวไม่กลับไม่กลับจริงดิ มันมีเคียวครับมันไม่กลับมันก็มันก็อยู่ต่อได้อ้าวอ้าวยังไงเพื่อนยังไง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 อะยังไงยังไงยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยว คลิปตาย ฟลอเรนติโน่อีก10 วิเกิดครับ ยังได้อยู่แต่ขอไปหาโดคลิปยอนก่อน มีไหมเนี่ยมีอยู่ ก็ ตามอัธยาศัยครับเจ้าของป่าไม่อยู่เราเอาได้ครับ แปะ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 นี่ได้แล้วกลับครับ นี่แน่ easy lane ครับถ้าไม่โดนกดยับ เราจะโดนกดก็ต่อเมื่อมันมาลุมครับแต่ว่าไม่มีใครมาครับ นับว่าเป็นงานดีเหลือเกินนะ สวัสดีฟลอเรนติโน เราจะตอดนาย ถ้าเพื่อนนายไม่มาช่วยนายตายแน่ โอเคยอนมาละ ไปดักยอนดีกว่าเฮ้ยดักไม่ได้ละยอนมาทัน จื่อไปนะ เอ้ย พวกเองมาด้วยกันจริงไหมเนี่ย ทำไมพวกเองปล่อยกันไปตายแบบนั้นพวกเองมาด้วยกันหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่แล้วเพื่อนถ้ามันไม่ลุมอะนะ โอเคโอเคมันทิ้งเพื่อนแล้วมันทิ้งฟลอเรนติโนแล้ว เอาฟลอเรนติโนกลัวใหญ่เลยครับจังหวะนี้ค่อยๆตอดค่อยๆนวดไป เลนนี้ไม่ต้องห่วงครับได้อยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วเอาช่วยเพื่อนมึงสิ บุ๊บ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 ค่อยๆนวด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  เอาก็มาดิครับก็มาดิครับตุ๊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  easy easy เอาสวัสดีอิกนิส ถ้าสลับก็วิ่งเลยนะเพื่อนเอ๋ย อีไวโอเลตอีดวก เอาไหวไหมนะไม่น่าไหวนะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เอ้ยอย่าไม่สาว เคียวติดแล้วนะครับ แตกนั่นแหละนั่นคือแผนเราไม่ค่อยห่วงคิวเราเอาป้อมก่อนนะครับ เอาแล้วไอ้มาหลอดโดนกดยับแล้ว โอเคเอาเลือดก่อน กองทัพต้องเดินด้วยเลือดครับ ไม่มีไปไม่ไหว โอ้โห ไม่น่ารอดมาหลอดกูเหมือนโยนขี้ให้มันเลยครับ มีอยู่ไหมไม่อยู่อยู่ก็ตายดีครับอยู่ก็ตายดี อ้าวอ้าวอ้าวเอาผิดที่แล้วหนูผิดที่แล้วมันหนู เฮ้ยทีมเขามันก็ลุมป้อมกลับว่ะต่างคนต่างลุม โอเคนับว่าได้ป้อมก็ดีอยู่ เดี๋ยวนะผมออกของผิดว่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเกมนำครับออกอย่างนี้ก็ได้หรอก ปกติผมจะออกเน้นตีเร็วไงแต่ว่าออกผิดนะแต่ไม่เป็นไรเกมนำอยู่ ถ้าเกมตามก็ออกผิดแล้วค่อยชิบหาย อ้าวสวัสดีฉี สวัสดีแม่สาวน้อย ไปกันป้อมครับเพื่อน ศัตรูหายไปว่ะ โอ้ย ไอพ่อมดยังมีเคียวอยู่เหรอโถ่เอ้ยยังไม่หายเคียวเลยเนี่ย ไหวปะวะ อาจจะไหวนะเป็นมอทอสอยู่นี่นะ มอทอสรายงานมันทำไมวะมันออกเลย มอทอสทำอะไรผิดวะน่าจะออกครับวิ่งยกดาบถอยเดินหน้าแบบนี้ วายชิบหายแล้ว โอ้ยเฮียย้อนมา เว้นละต้องพาไปหาแวนนั่นแหละแวนมาละ เอาย้อนดิชิบหาย เอาไม่ได้โถ่เอ้ย เลนล่างก็โดนยับเลยครับพอผมไม่อยู่อะไรก็แย่ไปหมดครับ เอ้ยเกือบตาย ฮู้เกือบแล้ว อ้าวย้อนกดเกิดว่ะ ไม่รู้กดกี่รอบแล้วน่าจะรอบแรกละมั้ง อ้าวแตก แววหายน่าจะได้อยู่นะเวลก็เยอะ นั่นแหละสวย อ้าวบัฟแดง แต่ไม่เป็นไรครับไม่สนใจครับ อ้าวเอาอยู่เฉยว่ะเอาอยู่เฉยว่ะเอาอยู่เฉยว่ะอยู่ก็เอาดิครับ อยู่ก็เอาดิครับ AFK ทิ้งไปครับเอามาแจกเปล่าๆครับบอท หมอทอนมันออกว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเกมนำอยู่ครับเดี๋ยวรอดูผลที่ตามมาครับตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่ ไอ้ยาย้อน โล สวย โอเค แครี่2ตัวช่วยดันป้อมหน่อยสิแวนไม่ดิมันดันเยอะกว่ากูหรือเปล่าวะ <laughs> รายงานย้อนด้วยหยอกหยอกรายงานตัวเองอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในพุ่มข้างหลังผมมีหรือเปล่านะแต่ว่าช่างหัวมันเถอะผมจะซอย เออไม่มีโอเคถ้ามีมันใส่ดากผมตั้งนานแล้วครับ โอเคย้อนเกิดแล้ว แวนโดนลุมตีนแล้วครับแตกดีครับ เราไปไม่ทันน่ะเพื่อนต้องล่อกลับมา โอ้โหยับยับจูยี่ ยับยน อุ้ยโอ้โหฟิกเกอร์กลับไปทำไมวะชิบหายละ อย่าเอาเลือดพี่อือหือ โอ้โหยับเลยพลาดนิดเดียวยับเลยครับ ฉีนี่1-1ได้อยู่นะ ถ้าไม่โดนมันกดกำแพง มาหลอดกำลังแย่แล้วอุ้ยไม่แย่นี่หว่า อุ้ยเล็งตัวหลังเฉยชิบหายแล้ว ฉีก็มาว่ะ ฉีหลุดครับฉีมาสักไกลเลยนะ หวัดดีแม่สาว อุ้ยเชี่ยโอ้โห โอ้โห ยับแล้วครับเริ่มยับแล้วเริ่มยับแล้วเมื่อกี้มาหลดยังเห็นอยู่ตรงกลางเลยแม่งไปบนได้ไงวะ ป้อมแหกเป็นรูนะครับ ความชิบหายเริ่มมาเยือนแล้ว เฮ้ยทันไหมเนี่ย4 วิอู้ไม่ทันแตก สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ติดตามคลิปอื่นๆคลิปใหม่ๆช่องนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายมาดูไฮไลท์ของตาอื่นเป็นน้ำย่อยหน่อยแล้วกันนะคือแบบโหดมากนะ